ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วงหกโมงเย็น ครับ กะว่าตอนนี้จะไปเดินตลาดนัดซะหน่อยนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ครับผม วันนี้เขาจะขายวันสุดท้ายวันอาทิตย์ ครับ เมื่อวานไม่ได้ไปเดิน ครับ วันนี้กะจะไปเดินซะหน่อย ครับผม ตอนนี้ก็หกโมงกว่าหกโมงเย็น ครับ คนก็น่าจะเยอะ เพราะวันสุดท้ายก็ช่วงเย็นๆพอดี ครับ ก็เลยบันทึกคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วย ครับ ระหว่างเดิน ครับผม ช่วง เช้าก่อนเที่ยงวันนี้รู้สึกว่ามีฝน มีฝนตกลงมาที่กรุงเทพครับ ก็อากาศก็ เย็นขึ้นมานิด แต่ก็ไม่ถือว่าเย็นเพราะว่าตกแล้วมัน ก็ทำให้พวก ปูนอาคารอะไรพวกนี้มันแผ่ความร้อน เพราะว่ามันไม่ได้ตกนาน ครับผม แต่มันก็ยังดีครับ มันชะล้างฝุ่น ฝุ่นที่ ของมรสุมอะไรไม่ใช่ฝุ่น หน้าลงหน้าแล้ง ครับ ฝุ่นควันต่างๆที่เกาะตาม อาคารตามต้นไม้ตามอะไรชะล้าง เกาะถนนให้มันสะอาดขึ้นมาหน่อย ครับผม โอเคครับ คนก็น่าจะเยอะก็เดี๋ยวจะขึ้นสะพานก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดกล้องก่อน พอดกล้องจะได้ไม่ช้า โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานมาละ ครับผมสะพานเห็นไหมครับ ก็จะมีถนนรถวิ่งโอเค มีทางเข้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้าด้านข้างของโรงเรียน รถมอเตอร์ไซค์จะจอดสองฝั่ง ครับผม เพื่อนได้ชมในทิวทัศน์ของอาคารของโรงเรียน มีต้นไม้ ครับ มีต้นดอกต้นดอ ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามแยก สามแยกวัดเทพลีลา ถนนรามคำแหง ด้านหน้าก็เป็นมอราม เห็นไหมครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเราจะลงสะพานกัน ขอพอดกล้องก่อนนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงหน้าตลาด ทางเข้า ของโรงเรียนแล้ว ทางเข้าของตลาด ครับผม วันนี้ไม่มีลอตเตอรี่เพราะลอตเตอรี่เพิ่งจะออก เพิ่งจะออก ครับโอ้คนอย่างเยอะเลยครับทุกคน คนอย่างเยอะเลย เห็นนะครับ คนเยอะเลยสตรอเบอรี่สิบบาท ครับโอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ